โชติมาตร ถ้าติดลบ ลบจะยิ่งลุกจ้า แต่ถ้ามาก มีค่ามากๆยิ่งมากจะยิ่งมืด นะครับถ้ามันติดลบมันจะยิ่งลุกจ้า แต่ถ้ามันมีค่ามากๆมันจะยิ่งมืดนะครับ จำทริคนะลูก พร้อม นะครับ ดังนั้น เมื่อผู้สังเกต มองจากโลก คำนี้คือ keyword โลกจะเห็นดาวไหนสว่างที่สุด ติดลบต้องยิ่งลุกจ้า แต่มีคำว่าผู้สังเกตมองจากโลก ลูกจะใช้โชติปรากฏหรือโชติสมบูรณ์ลูกต้องใช้โชติปรากฏโอเคไหมครับดังนั้นดาวที่จะสว่างมากที่สุดลูกจะต้องเลือกดาวที่ชื่อว่าอาทิตย์ โอเคไหมครับ ข้อ7ดาวไหนอุณหภูมิพื้นผิวมากที่สุด ลูกครับอุณหภูมิพื้นผิวมากที่สุดก็แปลว่าดาวนั้น จะต้องร้อนแรงสุด เขาจะดูที่สีของดาว เมื่อกี้ครูบอกว่าสีที่ทรงพลังที่สุดคือสี ม่วง โอเคไหมลูกแล้วก็เราก็ท่องไปปกติม่วงครามน้ำเงินเราเขียนตัวย่อลูกเขียวเหลืองแสดแดงนี้ใช่ไหมลูก อย่างนี้ นี่ครูให้ทริคนะลูกแล้วเปลี่ยนคำนี้ลูกเป็นคำว่าขาวนิดนึง แค่นี้ลูกก็ได้คำตอบ วิชาวิทย์ครูบอกแล้วว่าสีม่วงเราไม่ใช้กันเพราะอันตราย สีครามเราไม่พูดถึงเพราะเป็นสีที่ไม่สามารถบอกว่าตัวเองเป็นสีอะไรได้ วิชาวิทย์ จึงมักจะเน้นหลักที่สีน้ำเงิน แดง ดังนั้นลูกถ้าใกล้น้ำเงินเมื่อไหร่พวกนี้แหละจะเป็นดาวที่ร้อนแรง แล้วดาวที่ร้อนแรงจะเป็นดาวอายุมากหรืออายุน้อยล่ะลูกเป็นเด็กรุ่นใหม่ ลูกต้องมีพลังงาน มากหรือน้อยดีลูก เพราะรุ่นใหม่ไฟต้อง แรงโอเคไหมลูกเพราะลูกมีไฟทุกคนในตัวลูกมีไฟเลยลูกออกทีวีลูก <laughs> โอเคนะลูกนะคะนี่คือดาวอายุน้อยนะลูกนะโอเคไหมลูกถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่ จะเป็นดาวเย็นตัวเป็นดาวอายุมากครับจำทริคที่ครูมอบให้นะครับ ซึ่งตอนที่ลูกเรียนที่โรงเรียนเป็นอย่างดี คุณครูเขาจะสอนให้ลูกโดยการใช้อักษรภาษาอังกฤษ O B A F G K M เห็นปุ๊บจำไม่ได้ปั๊บ แต่ครูติ่งเป็นติวเตอร์ ต้องหาวิธีจำให้กับลูกๆทุกคน เห็นไหมลูก